มาครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้พา FC มาอัปเดต ร้านป่าอ้วนนะครับทุเรียนหมอนทอง วันนี้ หมอนทองสุกไม่ทันเหลือแต่ก้านยาวครับวันนี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ป่าอ้วนบอก อยู่ที่บ้านมีเป็น2 ตัน แต่สุกไม่ทันนะครับ มีแต่ก้านยาวนะวันนี้สุก ต้องกินเนื้อแบบสุกพอดีก้านยาวถึงจะอร่อย เนื้อเหลือง160นะครับก้านยาวมือ พิกัดนะครับผมตั้งพิกัดไว้เลยนะครับผม ร้านยา กันเองเภสัชนะครับผม หัวตะเข้ ลาดกระบังนะผมหรือตลาดก็จะอยู่ ข้างๆกับปั๊ม PT จะอยู่ตรงนู้นนี่อยู่ใกล้ๆกันเลย แบบเป็นแพ็คก็มีนะครับ <laughs>
อย่ามองเดี๋ยวติดโควิด
ไปไกลเลยไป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 นู่นเลย
แบบเป็นแพ็คก็มี
อะไรมาวันเที่ยวไหนก็จะเอาตัวร่มไปมาที่หลังมันจะออกจากบ้านนอนอยู่
แกอะไรจะเป็นตา เป็นไข้หวัดใหญ่เว้ย
ผมต้องนอนผมดีผมไม่
อุ้ยเป็นไข้หวัดใหญ่บ้าอะไรก็ไม่รู้ เป็นตั้งแต่ต้นปีอ่ะไอ้ต้นเดือนอ่ะไปโรงพยาบาลสองรอบ ตรวจที่จมูกก็แหกอยู่แล้วกลัวเป็นโควิด
เอออีกไม่นาน
เออ
ยังไม่นานยังแข็งแรงอยู่
เป็นไข้หวัดใหญ่ดูดิ
ไม่เดี๋ยวก็หายอีกไม่นานก็หาย
<laughs> เดี๋ยวค่ะ
หายแล้วไม่หายจะแดกนี่ได้อะเนี่ย เอา
เอาไลฟ์สดอยู่พูดดีๆหน่อยแดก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 
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับกินได้ สุกพอดี
จะขายไปเนี่ยเอากรอบนอกนุ่มใน
มันไม่มี
ไม่มีหรอกก้านยาวกินสุกมันต้อง
มัน
เหรอ
กรอบนอก
เป็นไอ้นี่ มันมีแต่ก้านยาววันนี้ครับ
เห็นแล้ว
หมอนทองสุกไม่ทันแม่
จะมากินกล่องน้องนุ่มเลยก้านยาว
กรอบนอกนุ่มในมันไม่อร่อยก้านยาวอ่ะ
เอาสุกพอดีแต่ไม่เอาขมอ่ะ
พูดยัง ไม่มีขมอ่ะก้านยาว
ไม่มีขมก้านยาวไม่มีขมครับ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
จริงๆเดี๋ยว
เออ
ไม่ต้องห่วง
เอาไว้อย่างเงี้ย
ป๋าอ้วนไม่ดีก็เปลี่ยนให้
เออเอาเนี่ย ตังไม่มียังกินได้ร้านเนี้ยจริง
<laughs> คุณแม่บอกตังไม่มีก็กินได้จริงๆครับป๋าอ้วนจะให้เซ็
โอ้ เนี่ย
นได้
ล่าสุดเมียไปเจอเฟซนี่อันนี้แหละแล้วก็ลูกค้าไปคอมเมนต์บอกว่า
ใช่ปะ เซ็นได้ใช่ไหม
หนูไปหาป๋าอ้วน ไปถึงปุ๊บป๋าอ้วนผ่าหนูกินเลยคอมเมนต์
เอาเหรอ
แม่งานเข้าอีกแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ
มันก็ต้องทำเหมือนกันสิเว้ย
ต้อง ต้องบอกแม่บ้านด้วยไอที่ลูกให้ลูกค้าชิมอ่ะ ที่ปากแกคัดออกไอที่เนื้อมันไม่สวย
มันไม่ได้สนใจตรงนั้น
ครับ ต้องบอกคุณแม่ด้วยนะครับไม่คุณแม่บ้านเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จริงๆครับ
ไม่ได้มาตั้งครึ่งเดือน
ตั้งแต่หายเลยใช่ไหมแม่
ตั้งเนี่ยเริ่มอยากกินแล้วไง
ตอนนี้ดีขึ้นยังครับดีขึ้นยัง อ๋อ
บ้านหายฉีดยาสองรอบ
ครับ
แย่
ทำไมมันเป็นไม่หายสักที
แต่มัน
ไข้หวัดใหญ่ตอนนี้มันอันตรายนะ
โอ้ยหนักกว่าโควิดนะ
เออหนักกว่านะกินอะไรก็ไม่ได้
ใช่เขาก็ฉีดยากันนี่ป้องกันอยู่นี่
ครับ
นี่ฉีดต้นเดือนเลยเป็นเลย ฉีด
เรา
มันเชื้
ปั๊บเป็นเลย
ไปรับเชื้อเข้าไป
อมันไปครับใช่รับเชื้อเข้าไป
เชื้อมันไป
เออฝนตก อยากกินหอยทอดตลาด
นะคือได้การยาวมาก
การยาวมันนะครับมึงแบบวู
อยากกินหอยทอดตลาดเก่าเว้ย
เหลือง
เดินไปฝนตกเรียกมอเตอร์ไซค์ลงไปปล่อยแบบนี้แหละโดนเรียบร้อย
เออได้เรื่องเลยใช่ไหมแม่ <laughs>
เรียบร้อยเลย ฉีดยาแมป
ครับ มันเป็นเอาเชื้อเข้าไปครับ
เดี๋ยวนี้ไข้หวัดใหญ่มันแรงกว่านี่อีก
แรงกว่า
อืม
แรงกว่าโควิดอีก
โควิด
หาหมอสองรอบอ่ะ
ก็ไข้หวัดใหญ่นี่แหละกับโควิดเนี่ยมันไม่มียารักษา
ไม่ใช่เชื้อโควิดเพราะมันไม่ขึ้น
ไม่ใช่มันก็มันอันตรายกว่านะ
อันตรายกว่าดิ
อันตรายกว่าโควิดนะ
อ๋อมันอัปเดต
เฮ้ยนี่ยังไม่รู้เลยเท่าไหร่เนี่ย
อัปเดตล่าสุดนะครับ
299 บาท
จริงอ่ะ
ทำไม
ไม่ได้ว่าอะไรดิ
พอไหม
ไม่
คนคนนี้ไม่มีหรอกจะมาเอา
ใช่
จะมาบวกนี่กับรถ เพิ่มให้
<laughs> วันนี้มีแต่ก้านยาวครับแม่
190
เหรอ
ครับ หมอนทองสุกไม่ทัน
90แล้วทอนยาก
หมอนทองต้องพรุ่งนี้
ก้านยาวดีอร่อย
อะไรนะครับแม่
ก้านยาวสิอร่อย
เอาล่ะครับมันแล้วแต่คนชอบครับแม่ ใช่ก้านยาว
มีแต่ของกินนั่นเลยไม่มีกับข้าวเลยข้าวไม่อยาก
<laughs> กินกินไปแม่จะได้แข็งแรง หายแล้ว
โคตรโมโหเลย
ครับ
เนี่ยมาซื้อที่ตรวจโควิดร้านเนี้ยเกือบ400อ่ะตรวจทุกวันเลยกลัว
ว้า <laughs>
จมูกจะแหก
เอาหนึ่งลูกว่างั้น ลูก มีแต่กลมๆนะครับก้านยาวเนี่ย
น้อยหยิบนะชอบลูกไหน
เดี๋ยวต้องให้ป๋าอ้วนเช็คเนื้ออีกทีหนึ่ง ว่าเนื้อได้หรือเปล่า ไม่มีกรอบนอกนุ่มในนะครับ
มันเละไหมอย่างเงี้ยมันกดแล้วจิ้มขวบไปเลยอ่ะ
ไม่เละ กดแรงไปหน่อย ไม่เละหรอกต้องอยากถ้ากิน
เหรอ
ใช่ต้องแตะแบบนี้
หวานๆมันต้องกินประมาณนี้
อ๋อเหรออ่ะ
ครับ ถ้าเป็นก้านยาวต้องกินแบบ
ไม่เป็นปลาร้า
สุกแบบสุกแต่ไม่เละ
ไม่เป็น 355ถ้าจะเป็นปลาร้าต้องลูกนี้นะ ขายไปแล้วจะให้ดูตัวอย่าง
นี่บอก
ไม่ใช่ลูกเล็ก
ว่าแมน พูดอ่ะเนื้อเหลือง
แต่ก้านยาวก็ต้องกินนิ่มหน่อยเหรอ
นี่ครับพี่ต้องกินออกสุกหน่อยครับพี่ กินฮะสุกแบบพอดีพอดีก็ได้เนี่ยนี่อันนี้ไม่นิ่มนะพี่นะอันนี้สุกพอดีนะ พี่กินประมาณนี้ถ้ากินดิบเลยมันจะฝาดเลยกินไม่ได้
เนื้อแห้งๆเลยนะ
เหรอ
มันจะฝาดเลยกันยาว ถ้ากินแบบหวานๆมันต้องกินอย่างนี้ นี่ลองชิมดูนี่ชิมตัวนี้
กลัวเป็นปลาร้าไง
ไม่
ครับไม่เป็น
ก้านยาว ก้านยาวมันไม่ถึงขั้นปลาร้าถ้ากินสุกพอดีอ่ะ มันจะไม่มีปลาร้า หมอนเป็นปลาร้าได้ โอกาสหมอนนี่เป็นปลาร้าก้านยาวก็เป็นได้ไม่ใช่เป็นไม่ได้ ต้องให้เละจริงๆถึงจะเป็น
อืม
แต่ถามว่าหวานไหมหวาน
ต้องกินกับข้าวเหนียวเลยเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
<laughs> กินกับข้าวเหนียวมูนนะครับ
เพราะว่ามันเละ
พอก้านยาวมันกินเนื้อสุกครับพี่มันจะ
อ่ะ
ต้องกินอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไปกิน มันจะกินกรอบนอกนุ่มในไม่ได้มันก็ฝาดเลยอ่ะ
ใช่ ปาดอ๋อ
ที่คนเขาติดใจก้านยาวที่มันหวานก็เพราะว่าต้องกินสุกนี่แหละ
อืม
มันกินกรอบนอกได้ที่ไหนไม่ได้มันต้องกินสุกอย่างเดียว
เนื้อมันจะเหลืองๆไปเลยนะ ขายดีทุกวันนะครับป่าร้านป่าอ้วน แกขายราคาไม่สูงมาก
เขาบอกว่าจะหยุดแล้วนะจะหยุดแล้วนะ
จะหยุด
เออมันทุเรียนอะไรอะตอนนี้จันมันไม่มีแล้ว
มันหยุดไม่ได้
ไม่มีมันก็หมดไปแล้วที่จะ
ได้
ทุเรียนนึงเหรอไอ้อะไรนะใต้เหรอ
เลยอ่ะ ใช่
ได้
ใช่
แกก็จะซีลให้แบบนี้เลย
แล้วดูมันส่งการยาวมาให้ผมอยู่แล้วผู้ขายทานมันมาส่งเนี่ย
หลายดีส่งมาครับ
300เท่าไหร่นะ
55
มาเลยครับผมทุกคน
350
ร้านป่าอ้วนนะครับผม
50ก็ได้ครับ
ทุเรียนหมอนทอง แต่วันนี้มีแต่ก้านยาวนะครับผมลูกกลมๆสวยๆนะครับ วันนี้ เข้ามาเลือกซื้อได้เลยนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับทุกคน เรียบร้อย ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube บ่าวนิพลไปกินไปเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนผม กับร้านทุเรียนร้านป๋าอ้วนตลาดนัดหัวตะ ตลาดนัดหัวตะเข้ปตทตลาดนัดปตทหัวตะเข้และกระบังนะครับผม ก่อนถึงแยกวัดพลมณีประมาณ300 เมตรนะครับ ตลาดจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโลตัสนะครับ